ข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปเขาบอกว่าจากรูปแม่แรงยกรถเนี่ยพบว่าลูกสูบใหญ่รัศมีเป็น 5 เท่าของลูกสูบเล็ก ถ้าต้องการใช้แม่แรงยกรถมวล 200 กิโลกรัม จะต้องออกแรง F dash ที่คันโยกกี่นิวตันเขาต้องการ F dash เขาให้อะไรมาครับ ลูกสูบใหญ่ รัศมีเป็น 5 เท่าของลูกสูบเล็ก ต้องการใช้แม่แรงยกรถมวล 200 กิโลกรัม ดูรูปเขาดิ รูปเขาเป็นแบบนี้ ไอ้รถเนี่ย มวลเท่าไหร่ มวล 200 กิโลกรัมใช่ป่ะ แสดงว่าน้ำหนักมันลงมาต้องเป็น 2,000 นิวตัน ลูกสูบใหญ่รัศมี เป็น 5 เท่าของลูกสูบเล็ก R ใหญ่เท่ากับ 5R เล็ก ถ้าให้ลูกสูบเนี่ย รัศมี R เล็ก ถ้าออกแรง F ที่ปลายคานตัวเนี้ยที่ปลายคานตัวเนี้ยมันย่อม คานเนี่ย combo กับ คาน combo กับไฮดรอลิกใช่ป่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ ยิ่งผ่อนแรง ยิ่งผ่อนแรงเลยใช่ป่ะ ดังนั้นการที่เขาบอกว่า จากไอตัวเนี้ยในนี้เป็นของเหลวใช่ไหมครับ การที่จากกฎของ Pascal ครับ ก็ได้ว่าความดันน่ะที่เข้าไปในตัวเนี้ยมันก็ออกมาในตัวนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นจะได้ว่า F ส่วน A เท่ากับ W ส่วนด้วย A ใหญ่ F คือ F ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้คือ F F A A คือ pi r กำลังสองใช่ไหมแต่ W เนี่ย เขาบอกว่ามันคือ 2,000 นิวตันใช่ไหมจากรูปรถหนัก 200 กิโลกรัมก็คือหนัก 2,000 นิวตัน เท่ากับ A A คือพื้นที่ลูกสูบใหญ่ครับ พื้นที่ลูกสูบใหญ่คือ pi r ใหญ่กำลังสอง ใช่ป่ะ แต่ว่า r ใหญ่เนี่ยเท่ากับ 5 เท่าของ r เล็กใช่ไหม เราก็แทนเลยครับ F เท่ากับ pi r กำลังสองเท่ากับ 2,000 ส่วนด้วย pi 5r คูณด้วย 5r ตัดครับ ตัด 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 ดังนั้น F จะเท่ากับ 2,000 ส่วนด้วย 25 ครับ ก็คือ 80 นิวตันนั่นเอง ถ้า F เท่ากับ 80 นิวตัน แต่เขาไม่ต้องการ F เนี่ยเขาต้องการ F dash ใช่ป่ะ จากคาน จะได้ความสัมพันธ์คือ F เนี่ย คูณด้วย30บวก10เซนติเมตรถ้าให้ตัวนี้เป็นจุดหมุนเนี่ยครับ ให้จุด A เป็นจุดหมุน จุดหมุน A เท่ากับ F ตัวเนี้ยคูณด้วยระยะตั้งฉาก คือ10ความจริงพี่ใช้ตัวเลขตัวเนี้ยได้ไหมความจริงอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าจะเห็นได้ว่าคานเนี่ยมันทำมุมใดๆกับจุดหมุนใช่ป่ะ ถ้ามันทำมุมใดๆเนี่ย มันก็ต้องเป็น10บวก ทำมุมเซตาเนี่ย ด้านนี้ก็ต้องเป็น30บวก10 cos เซตา แต่ไอ้ด้านนี้ก็เป็น f 10 10ก็ต้องเป็น10 cos เซตาเหมือนกันไงซึ่งเซตาครับมันตัดเซตาพอดี เดี๋ยวงงคือไอ้รูปเนี่ยออกมาเป็น ลักษณะเนี่ย ใช่ป่ะไอ้มุมเซตาเนี่ย ตัวเนี้ย10ตัวเนี้ย30บวก10ใช่ป่ะก็เป็น40ออกแรงที่ตัวเนี้ย แต่ว่าแรงเนี่ยออกแรงที่ตัวเนี้ยครับออกแรงที่ตัวเนี้ย เป็น F dash แต่ว่าแรงเนี่ยมันไปเกิดที่ตรงนี้ด้วย เป็นแรง F ใช่ป่ะ จะได้ว่า F เนี่ยคูณระยะตั้งฉากของมันคือ10 cos ถ้าเนี่ยเป็น10ใช่ป่ะครับนี่เป็น10 cos 3 cos เซตา เท่ากับ F dash เนี่ย40 cos เซตาไง ใช่ป่ะ แต่ว่า cos เซตามันตัดกันครับ ก็คือสมการนี้แหละถูกไหมแทนค่าไปเลย F คือเท่าไหร่ F คือ จากที่เราหาเมื่อกี้ F คือ80นิวตันใช่ป่ะ ก็คูณ10เท่ากับ F dash คูณด้วย40ดังนั้นจะได้ว่า F dash เนี่ยมันคือ เท่าไหร่ครับ80คูณ10ได้800เอา40มาหาร800ได้20นิวตัน จะเห็นได้ว่าใช้แรงน้อยไปอีกอ่ะ ใช้แรงแค่20นิวตันเองอ่ะยิ่งน้อยเลยใช่ป่ะ ดังนั้นจะได้ว่า F dash คือ20นิวตัน ตัวนี้คือคำตอบ แล้วน้องถามต่อพี่ครับ พี่คะสามารถ มองโจทย์ได้ไหมข้อนี้ มองโจทย์ ข้อนี้ครับก็ยังมองโจทย์ได้นะแต่ว่าอาจจะ ยากมองโจทย์ยากขึ้นนิดนึงมองโจทย์เนี่ยจะได้ว่าความได้เปรียบเชิงกลเนี่ย จากรูปเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าจากโจทย์ รัศมีเนี่ยรัศมีรูปใหญ่เนี่ยใหญ่เป็น5เท่าของรัศมีรูปเล็ก การที่รัศมีรูปใหญ่เนี่ยใหญ่เป็น5เท่าของรัศมีรูปเล็กแสดงว่า พื้นที่ลูกสูบใหญ่ ก็ต้องเป็น 5กำลัง2เท่าของลูกสูบเล็กเท่ากับ25เท่า ของ พื้นที่ ลูกสูบเล็ก ใช่ปะ พื้นที่ลูกสูบใหญ่เป็น5กำลัง2คือ25เท่า5กำลัง2มาจาก พาย r กำลัง2ครับ คือ รัศมีของลูกสูบใหญ่เนี่ยมากกว่าลูกสูบเล็ก5เท่าดังนั้นพื้นที่เนี่ย มันคือรัศมีกำลัง2ใช่ไหมครับก็มากกว่า25เท่าใช่ป่ะ ดังนั้น ช่วยผ่อนแรง ที่ ไฮดรอลิก25เท่า แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ไฮดรอลิกอะครับมันมีอะไรอีกมันมี ที่คานเนี่ยเรามาดูกัน จากรูปเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าคานเนี่ย แขนของคานเนี่ย10ใช่ป่ะแต่ว่าไอตัวเนี้ย ยาวกว่า ที่กดลงไปเนี่ย เป็น30บวก10ดังนั้นจะได้ว่า คานเนี่ยครับ มันช่วยผ่อนแรง แขนยาวเนี่ยส่วนด้วยแขนเล็ก ใช่ป่ะแขนเล็กเนี่ยคือแขนที่ ก่อให้เกิดแรงที่ไฮดรอลิกแต่ว่าแขนยาวคือแขนที่ ออกแรงจริง คือเรากดที่แรงเนี่ยจริงๆปรากฏว่าแขนยาวเนี่ยออกแรง ด้วยแขนที่ยาว40เซนติเมตรอะแต่แขนเล็กเนี่ยที่เกิดแรงเนี่ย แค่10เซนติเมตรเองดังนั้น คานช่วยผ่อนแรง40ส่วนด้วย10เท่าครับคือ4เท่า คือออกแรงน้อยอ่ะ คือ F เนี่ย F dash เนี่ยเท่ากับ F ส่วน4นั่นเอง คือ F dash เนี่ยออกแรงน้อยกว่า F จริง4เท่าคือ F ส่วน4เพื่อให้ผ่อนแรงไงครับดังนั้น ระบบเนี่ย ช่วยผ่อนแรงรวมเท่าไหร่มีตัวนี้25เท่าตัวนี้4เท่า รวม25คูณด้วย4เท่าไงครับคือ100เท่า พอระบบเนี่ยผ่อนแรง100เท่าแสดงว่า จากโจทย์เนี่ยครับ ของอ่ะมันหนัก 1เท่าไหร่จำไม่ได้ 2,000 นิวตันรถหนัก 2,000 นิวตันใช่ไหมครับ แสดงว่าผ่อนแรงเนี่ย100 เท่าใช่ป่ะแสดงว่าออกแรงจริงเท่าไหร่ครับออกแรง จริง 2,000 ส่วนด้วย100ไง เท่ากับ20 นิวตันเท่านั้นซึ่งมันตรงกับคำตอบที่เราได้ไหมครับ ก็ตรง ข้อนี้จะได้ว่ามันก็ทำได้เหมือนกันมองโจทย์ก็ได้ครับแต่จะมองยากหน่อยคือมองอุปกรณ์ที่1ก่อนว่ามันผ่อนแรงเท่าไหร่มองอุปกรณ์ที่2ว่ามันผ่อนแรงกี่เท่าแล้วเอาจำนวนเท่ามาคูณกัน ใช่ป่ะต้องเอามาคูณนะไม่ใช่บวกนะบวกไม่ได้นะต้องเอามาคูณกัน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผ่อนแรง25เท่าแล้วไอ้ตัวนี้ผ่อนแรงไปอีก4เท่ามันรวมแล้วมันผ่อนแรงเนี่ย ต้องเอามาคูณกันเป็น100เท่าโอเคป่ะข้อนี้ตอบ ผ่อนแรง100เท่า การที่มันผ่อนแรง100เท่าเนี่ยแสดงว่ามันได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่ครับถ้าพี่ถามคำถามต่อไป ได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่ ก็คือเราออกแรงจริงอ่ะแค่20นิวตันอ่ะ แต่เราสามารถยกรถได้ถึง 2,000 นิวตันดังนั้นจะได้ว่าได้เปรียบเชิงกล100เท่าครับ ก็คือคำตอบ จะเห็นได้ว่าจากข้อนี้ครับ เราสามารถทำได้ทางวิธีการตรงๆ หรือว่าวิธีการประยุกต์ก็คือมองโจทย์วิธีการตรงๆเนี่ยครับก็คือเรามองทีละส่วน ส่วนแรกที่เรามองคือ ลูกสูบ ไฮดรอลิกก่อน เราก็ใช้กฎของ Pascal รู้กฎของ Pascal แล้วหา F มาได้แล้ว F คือ F ที่กระทำใน ตำแหน่งลูกสูบไฮดรอลิกตัวนี้ แต่ว่าเราต้องการ F dash คือ F dash คือแรงที่เราออกแรงจริงๆเนี่ย เราใช้แรงของมนุษย์กระทำที่ F dash ใช่ป่ะ เราก็มาคิดที่คานอีกเราได้ F dash ที่คานเนี่ยคือ20ดังนั้น หรือว่าเราอาจจะมองโจทย์ก็ได้มองโจทย์เนี่ยพื้นที่ลูกสูบเล็กเนี่ยครับ มันเป็น25เท่าของพื้นที่ ขอโทษ พื้นที่ลูกสูบใหญ่เนี่ยครับเป็น25เท่าของพื้นที่ลูกสูบเล็กเนื่องจากว่าลูกสูบใหญ่เนี่ย รัศมีเป็น5เท่าของลูกสูบเล็กใช่ไหมครับพอรัศมีเป็น5เท่าปุ๊บเนี่ย พื้นที่ก็ต้องเป็น25เท่าพอพื้นที่เป็น25เท่าผ่อนแรงเท่าไหร่ครับผ่อนแรง25เท่า ผ่อนแรง25เท่ามาคิดที่คานต่อครับคานเนี่ย แขนที่ ถึงจุดจากจุดหมุนถึงตัวที่ออกแรงจริง ตัวที่ออกแรงกดไฮดรอลิกเนี่ยเป็น10เซนติเมตรแต่ว่าจากแขนเนี่ยที่จากที่จุดหมุนเนี่ยถึงตำแหน่งที่เราออกแรงจริงเนี่ยเป็น40เซนติเมตรดังนั้นผ่อนแรงกี่เท่าครับ4เท่า เอาระบบที่ผ่อนแรงมาคูณกัน ระบบตัวเนี้ยผ่อนแรงทั้งหมด 25 คูณ 4 คือ 100 เท่า ดังนั้น ยกรถมวล 200 กิโลกรัมหรือ 2,000 นิวตัน ออกแรงผ่อนแรง 100 เท่าคือออกแรงแค่ 20 นิวตัน ก็คือคำตอบครับ ถ้าถามว่าความได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่ การได้เปรียบเชิงกลก็คือความสามารถว่า เราสามารถยกรถได้ 2,000 นิวตัน แต่ด้วยแรงเพียงแค่ 20 นิวตัน ดังนั้นเราได้เปรียบเชิงกล 2,000 ส่วนด้วย 20 เท่ากับ 100 นิวตันครับ นี่คือคำตอบของข้อนี้ โอเค เดี๋ยวมาลุยข้อต่อไปครับ